วัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว JIL BKK ทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาอีกแล้วครับ กับสนามสุวรรณนะครับที่นครปฐมเหตุที่เลือกมาสนามนี้เพราะว่า 1 คือใกล้บ้านพวกเรานะครับ กติกาวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นเป็น Scramble นะครับ 2v2 นะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะอยู่กับทีมพี่เด่น ส่วนพี่ปอกับพี่เซฟนะครับ วันนี้นะฮะเราคงต้องแยกพี่เซฟออกจากเรานะฮะ เพราะว่าในคลิปที่แล้วเนี่ยถ้าเกิดเราอยู่ทีมเดียวกันเนี่ยทีมอื่นจะสู้ไม่ได้นะครับนี่ โอเคเดี๋ยวผลจะเป็นยังไงนะครับ ขอแบ่งเป็น 2 คลิปนะครับ 9 หลุมแรกนะครับ แล้วก็ 9 หลุมหลัง Scramble เป็น Match Play นะครับ ติดตามชมกันเลยครับ One
I'm gonna dance by myself like nobody's watching. Don't really care if my rhythm's off, 'cause I'm gonna dance like nobody's
ดี
โอ้ยสวยขนาด
ลูกมันตกก่อน
อยู่ค่ะ
ดี
ฟังดูดีมาก
สวยไปแล้วไปแล้ว
มา
ขวากว่าเรา
เฮ้ยดูดีมาก
ดีครับ เข้าธงเลย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยแรงไปหน่อย
แรงไป
เฮ้ย
เกมแพนยังไงฮะ
Chip in ครับ
ฝึกซะหน่อย
ชิปสึก chip in เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ in the hole นะไม่
chip in
in the sand นะ
chip in หรือชิปฉึก ไปอย่างไกล
โอ้ทางลงพี่ นั่นไงบอกแล้ว
โอ้ยสวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่เทพ
เฮ้ยเฮ้ย
พี่เทพ
สุดยอด
โอ้ย โอ
Game plan เรา stick to the plan man man
้ สุดยอดครับ เซฟพาไปนะครับ คราวนี้ความกดดันมาอยู่ที่ทีมเราพี่เดชถ้าเราพัดไม่ลงอ่ะสวยนะ เราโดนหนึ่งอัพเลยนะ
สวย
น้ำปะวะ
ไม่น่านะไม่น่านะ
พี่น่าจะทราย
โอ้ยสวย
แม่งแล้วเล็งทางนั้น
ทะลุ
โคตรไกลเลยว่ะ
ทะลุอีกแล้ว
ดี ดี
สวย ออนแฟร์เวย์
เฮ้ยโหฟังดูดีว่ะ
เริ่มแน่นแล้ว
เฮ้ย
ไม่ใช่ปล่อย
ไม่ธรรมดา
ไปก่อน
เอาธงเลย เอาธงเลย ตอนนี้นะฮะจบหลุม2ไปแล้วนะครับ หลุมนี้นะครับเราเอาคืนได้นะครับ ออก save par นะครับสกอร์กลับมาเป็น all square ไปไหนพี่ ดี
โอ้โห
โอ้โห
เอาลูกนี้เลยได้ไหม
อย่าสั้น
เฮ้ย
อืม
โอ้ยตายห่าแล้วร่วง
เอาแล้ว
เฮ้ยอันนี้
อือ โอ้ย
แหละอันนี้
ทำเป็นเล่นไปพี่แหละพี่เซฟ
เอ้ย
โอ้ย
โอ้ยจะดังเอา
เอ้ย พี่ ไม่เอาซะแล้ว เซฟ โอเคครับจบหลุม3ไปแล้วนะครับทีมพี่เซฟนะครับขึ้นนำอยู่1 up
โอเค
ดี
อย่างน้อยอยู่แล้วคนหนึ่ง
โอเค
โอ้โห
อยู่ครับ
สวดมนต์มา
โอ้เนียน
ออนเลย
ไปที่เดียวกัน
สวยงาม สวยงาม
ดี เปิดใช้ลูกพี่เด่นมา ดีไป ถึงไหม
โอเค
โอ้ยหยอดอยู่ข้างหน้า ดีพี่ โอ้ย โอเค เด็ดดีอย่างน้อยก็เกาะไว้ก่อน หาแคดดี้ไปมัด
I've been trying to cope since you ran away. I've been feeling lost, I've been feeling
เบาแล้วพี่เซ
And no matter what I do, I just feel like I do what I do for you.
โอเคครับ จบหลุม 4 ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ทางเราตีกลับขึ้นมาได้นะครับ สกอร์คือ all square นี่ครับวันนี้ทีมลูกชายเขามีการ game plan ที่ดี คนหนึงเป็น
ลูกนี้ square แล้ว
ตัววางตัววาง
คนนึงเป็นทั้งบูทั้งบุญนะครับที่พา
ลูกนี้ square ด้วย game plan นะครับ
5 หลุม 5 นะครับ 480 หลานะครับ ดีมาก ดีมากครับ partner
เฮ้ยเหี้ยโอ้โห
ดีมากครับ partner เป็นยังไงล่ะ
ยอดเลย
โอ้ย sky ball
สวย ออนเลยมั้ยเนี่ย
โอ้ยนี่ขนาดลงในบ่อทรายนะเนี่ย
คนดีนะเนี่ย
โอ้ สบายแล้ว
ฟังดูโคตรดี
เอาแล้ว
เราได้เบอร์ดี้นะฮะเท่ากับว่าตอนนี้นะครับ เราขึ้นนำ2 up แล้ว
โอ้ยยิงทางนั้นน่ะออน
ซ้ายค่ะ นิดเดียว
อุ้ยโอเค นี่เชฟเลอร์ป่ะ เชฟเลอร์สไตล์
เกินเชฟเลอร์ไปนิดนึงนะ
โอ้โห พี่เดนแล้วเราจะเอาอะไรสู้อ่ะเนี่ย ดีมาก partner โอ้ยอย่าเลี้ยว
ซ้ายค่ะ นิดเดียว
มาลง เออดีหอนซะงั้น เอฟ ถ้าผมนี่ โอ้โห จัดการหน่อยพี่ ไม่ใช้แล้วครับดิ ขาย โอ้ยครับจบหลุม8นะครับทีมลูกสาวยานำอยู่2อัพครับขึ้นสู่หลุม9หลุมเทอร์โบไหมพี่
นี่
โอ้ย
เป็นไง
ขู่ก่อนเลย
คันมือเลย
ตกภาษาไทยแพ้แล้วสะกดไม่เป็นครับ
โอ้ย
โอเค
เด่นครับ
โอ้โหนายเล็ก
โอ้โหโดนดีแต่ไปขวาว่ะ
เต็มเลยอ่ะลูกนี้
พี่เด่นดี เสียแล้วเซฟละ ดีพี่ เบาแล้วพี่ เซฟ จบ9หลุมแรกไปแล้วนะครับตอนนี้เรายังนำอยู่2อัพนะครับหลุม9นะครับยันกันนะครับโบกี้กับโบกี้เป็นไงพี่วันนี้หลุดไหม
เยอะเลยครับ สิ่งสนามซ้อมครับเจอสนามจริงป่วย
ตอนนี้ถ้าจะเครียดหน่อยนะครับเทอร์โบเอาไม่ลงนะครับ โอเคติดตามชม9หลุมหลังนะครับ